คิดไปสุน แม่ค้าน้อยมาแล้วกว่าจะเตรียมตัวเสร็จ ฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโบต้ามาขายพุทรานะคะ วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยมาขายพุทรานะคะค่ะ พุทราถุงละ45 บาทค่ะสำหรับใครที่ผ่านทางอรุณาชาก็มาซื้อและอุดหนุนได้นะคะ เอาไปเป็นค่านมค่าขนมนะคะ ถุงละ45 บาทเท่านั้นมีแถมพริกเกลือให้ด้วย อร่อยจุใจลูกใหญ่ๆมั่มๆไปเลยนะคะ
ไปนั่งไหมคะ เรียกลูกค้า นั่งกวักที่ทางใด
ปุ๊บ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 
นั่งกวักเรียกลูกค้า ขายพุทราอะไรไหมคะน่ะ
พุทราสามรสสังทองค่ะ สามรสเปรี้ยวหวานผัดปลาย
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนแค่นี้ประมาณนี้แหละ มัน
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
ลูกค้าผ่านมาอย่าลืมมาแวะ
ลูกค้าผ่านมาอย่าลืมมาแวะซื้อพุทราน้องโบต้าด้วยค่ะจะได้มีเงินไปซื้อขนมซื้อนมละ15 บาทเท่านั้นค่ะบ๊ายบาย